สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กับเกม Minecraft ซีรีส์อย่าตายนะครับผม วันนี้ Minecraft ซีรีส์อย่าตายนะ ก็ตอนนี้บ้านเราพัฒนาไปไกลแล้วนะครับผม เนื่องจาก ผมได้เพื่อนคนหนึ่งช่วยไว้นะ ซึ่ง บ้านเราก็ปรับปรุงอะไรนิดหน่อยนะวันนี้ ตอนนี้ผมดาบนี้ผมได้มาจาก ดาบเป็นเสื้อเกราะเนี่ยได้มาจากการฆ่าซอมบี้ มันใส่เสื้อเกราะแล้วถือดาบอยู่นะ โอเคนะ ก็ไม่ต้องสงสัยอะไรมากแล้ว หมานี่ก็ได้จากการจับมาชื่อว่า Bobby อะสวัสดี Bobby Bobby สวัสดี Bobby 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 ห้องนี้ก็เป็นห้องเก็บของนะไม่ได้มีอะไรใส่เลย หลังจากที่เราห่างหายกันไปนานนะกับซีรีส์ Minecraft นะ วันนี้จะมา ทำการรู้จักกับ Bobby กันนะ Bobby สวัสดี Bobby มานี่ <gasps> What the fuck Bobby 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 ไปไหนละ Bobby อยู่นี่อย่าเฉยโอเค แถวนี้ใครใหญ่ แถวนี้ใครใหญ่ฮะ ไหน ติดไฟครับติดไฟ โอ้ ดาบที่ผมได้มานี่มันดีจริงๆนะติดไฟได้อะ มานี่ มานี่ฮะ ไปนู่นเลย ซึ่งตอนนี้ก็เพื่อนผมสร้างนะ แต่ผมทุบทิ้งออกไปหมดแล้ว เพื่ออะไรเพื่ออะไรไม่รู้ ช่างมันเถอะ ตีติดไฟด้วยนะเจ๋งไปเลย ถือว่าคุ้มมากๆเลยเป็นดาบทองอะ ได้จากการฆ่าซอมบี้มามันใส่เสื้อเกราะเห็นเลยอุ้ยน่าโด ฆ่านะ โอ้โห อือหือ อือหืออือหืออือหือ โอ้โห คือ เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างนี้เลย เนี่ยมันใส่อย่างนี้เลย แล้วก็ถือดาบนะ เดี๋ยวดิ เดี๋ยวโอ้ย อย่าอย่า อย่า เดี๋ยวดีกว่า โอ้ย เด็กน้อย คาเลน้อยซัปปะคาเลน้อยนะ ซัปปะคาเลน้อย Bobby ลุก Bobby Bobby ได้เวลาแล้วเอ้าเฮ้ยลืมเผาเหรอ ตอนนี้มีทองอยู่6 อัน คาเล่คาเล่คาเล่อะอุ้ยคาเล่ตายเลย Bobby Bobby กัดมัน Bobby กัด ไม่ต้องกัดละ Bobby มานี่เอา Bobby หายไป Bobby Bobby ระวัง Bobby โอ๊ยโอ๊ยกัดมันนั่นแหละ ลูกพ่อกัดมันเลย Bobby กัดมัน Bobby โอ๊ยโอ๊ย ดีมาก นี่เห่าด้วย Bobby นั่งลง นั่งลง โอ้โห มาทำไมตรงนี้แล้วบ๊อบ เฮ้ยคนเดียวก็เอาอยู่ ซอมบี้เฝ้าบ้าน ไม่ใช่เตียงเราเตียง เราอยู่นี่ นั่นเตียงเพื่อนผมนะ โอเคลูก
เดียวกับแม่
บ๊อบบี้โอเคบ๊อบบี้ยังอยู่ เหมือนผมเห็น creeper นั่นไง ตอนนี้หลอดข้าวเราจะหมดแล้ว ข้าวจะหมด แล้ว จะหมดแล้วโอเคไป โอ้ยนั่นไง หิวข้าว พอดีอ๋อ บ๊อบบี้พ่อกำลังจะตายไม่ เฮ้ยบ๊อบบี้ บ๊อบบี้ ฝากลูกเมียก็เอาไม่ใช่ รีบต้องรีบเผาเนื้อกัน แล้วเข้า จะตายแล้วเนี่ย เฮ้ยมีไก่ย่างอยู่ด้วย กินเพื่ออยู่ I'm a seller บ๊อบบี้พ่อมีรางวัลมาให้นะ โอเค โอเคนะ Bobby โอ้โอ้ เฮ้ยลืมเผา ทองแล้ว ทอง ไม่เอาเหรอ ผมเอา อันนี้ไม่ต้องการนะเผาทิ้งเลยดีกว่า โอเคนะ ไหนเราโดของของเพื่อนก่อนนะ โอเคแค่นี้ขอบคุณมากที่ให้ยืม ครับครับครับ โอ้โห เยอะไป ได้ทองมา4อันแล้ว เย้ ไปตกปลากันดีกว่า วันนี้เราจะมาพาตกปลาสักหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวนะ อันนี้อยู่ไหนวะ เอ้า เรืออยู่ไหนวะ เรือ อยู่ที่ไหน เรือ เรือ อันนั้นของเพื่อนผมนะ เรือ อยู่ที่ไหน เรือ อ้าวอะ ต้องคราฟเรือใหม่ใช่ไหมเนี่ย ครับตรงนี้ ได้เรือมาแล้ว เรืออันเก่าอันใหม่ เอ้ย อันใหม่ เรืออันใหม่ โอกโบส Bobby เฝ้าบ้านด้วยนะ เดี๋ยวพ่อกลับมา ครับผม โอเค วางเรือไป วันนี้เราจะมาตกปลานะ ดูดิ เราจะได้ของดีๆหรือเปล่า ปลากระตุก เอ้ย เบ็ดกระตุกนะ ตอนนี้เบ็ดกระตุกเพื่อช็อกเลย ผมนี่ช็อกเลย ไก่ 10 ปีต่อมา โอ้ย เมื่อไหร่จะได้วะเนี่ย ไปตกที่อื่นดีกว่า เอ้ย เอ้ย มวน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  เฮ้ย ไปกันเถอะ เอ้ย อย่า เราคิดว่าแถวนี้ไม่มีนะ เราลองไปหาแถวอื่นดูดีกว่า โอ้จมจม เฮ้ยขุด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  เอา เรือ เรือไปได้แล้ว เรือโอเคได้แล้ว เดี๋ยวใจเย็นเรือ โอ้โห ได้มาแล้ว ถ้าผมจะไม่ผิดนะข้างๆมี บ่อตกปลาอยู่ สวัสดีบ้านเพื่อนสวัสดี เฮ้ย นี่ตกปลา มันคือบ่ออาถรรพ์ ที่ตกแล้วอ่ะ อี ข้าคือสกอร์เปียน Get over here. ตามมา Get over here. นี่เราก็ต้องเล่นอย่างนี้ เล่นอย่างนี้ Get over here. ตามมา Get over here. อีกเลย บ๊อบบี้อยากเห็นพ่อเล่นของ อยากครับ ผมก็เอาน้ำให้ผมเล่นนะ ได้เลย อุ้ยบ๊อบบี้ Get over here. โอ้ยพ่อทำไมมันเจ็บวะ เฮ้ยบ๊อบบี้เป็นไรวะ เกือบตายแล้วเห็นนั่งลง เออเอออ๋อสวัสดีเจ้าหมูเฮ้ยสวัสดี ชื่ออะไร รูเบน นี่ Get over here. หนีไปไหน นี่มานี่ <laughs> แกหนีไปไหนไม่ได้ Get over here. Get over here. Get over here. เอาไม่มา เออ สวัสดีฟักทองสวัสดี เอ้ยอะไรอ่ะโอ้ได้มาแล้ว ต่อไปก็เผาพวกนี้16อัน part นี้ ได้มาตกปลาเล่นๆนะ อุ้ยไม่เอา Bobby เลยเดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย โอ้ย Get over here. โอ้โหดูมันสับขาวิ่ง ดู ดูความเร็วของมันนะนี่ดูไอ้สัตว์นี่ เดี๋ยวผมช่วยเดี๋ยวผมช่วย โอเคช่วยสัตว์ โอ้โหไม่มีคนเลย ช่วยสัตว์ช่วยสัตว์ วิ่งโคตรเร็วเลย สำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะ ก็เจอกันใน part หน้านะผม เจอกันใหม่ใน part หน้าครับผมบ๊ายบายนะบ๊ายบาย Get over here. Get over here.